ฮัลโหลสวัสดีกันยามสายๆนะคะ ลูกค้านะ วันนี้เรามา นำเสนอขายไม้ลายน้ำนะคะ ลูกค้าวันนี้ มาลื้อกันอีกหนึ่งหลังแล้วนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้น่าจะลื้อติดกันยาวๆเลยนะคะ หลายหลังอยู่นะคะ ลูกค้า อ่ะ เรามานำเสนอพื้นสักนะคะ ลูกค้านะลายน้ำซึ่งค่อนข้าง จะดีสวยเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ยังใช้งานได้อยู่ด้วยซ้ำนะคะนี่นะคะ เป็นช่วง ระเบียงบ้านนะคะ ของคุณตาเขานะคะ หน้า7นะลูกค้าดูสิไม้สักนะคะ ลูกค้า หนาโอ้โหหนา2 นิ้วก็มีนะลูกค้านะ แต่อาจจะเป็นแบบคล้ายๆปีกไม้นะความหนาก็คือมันไม่แน่นกันนะคะ แต่ว่ายังใช้งานได้หมดนะคะ ดูนะคะ คือแข็งแรงนะคะ ลูกค้านะ เหยียบได้แบบสบายๆนะคะ ลูกค้าดูนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ จะมีช่วงยาวๆนะคะ คือสักนะคะ ช่วงนี้อยู่อีก แผ่นหนึ่งนะคะ ยาวๆนะคะ แต่แผ่นนี้ไม่ได้นะคะ แผ่นนี้ยังดีอยู่คือนิชาไม่ได้ให้นะคะ จะให้ก็คือแผ่นนี้นะคะ แล้วก็แผ่นนี้นะคะ คือสักนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้รวมนะคะ ลูกค้าไม้รวมอีกสองแผ่นนะคะ ลูกค้ายาวๆเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นลายน้ำละนะเราจะให้ไป ในชุดนี้นะคะ คือไม่รวม2แผ่นแล้วก็ไม้สักนะคะไม้สักยาว3 เมตรอีก2ตัวนะคะ แล้วก็ยาว6 เมตรอีก1แผ่นนะคะ คือตัวนี้นะคะ ยาว6 เมตรนะคะ ช่วงบนนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเราให้หมดเลยนะลูกค้านี่ช่วงล่างเราให้หมดเลยนะคะ ช่วงล่างสวยๆนะคะ กว้าง3x6นะคะ ลูกค้าทั้งหมดนี่ได้อยู่ประมาณยกครึ่งนะถ้าพูดถึงถ้าคิดเป็นยกนะคะ คิดเป็นยกก็จะได้อยู่ประมาณนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยลูกค้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลายสักเห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เอาเป็นว่านิชาขายตั้งแต่บันไดเลย อ่ะนี่นะลูกค้า นี่คือบันไดนะคะ บันไดสักทั้งหมดนะคะ ลูกค้านะ บันไดเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ แบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าเอาไปแต่ง เอาไปแต่งเป็นบ้านสวนเป็นคาเฟ่ได้สบายเลยนะคะลูกค้านะ อ่ะ เราจัดไปอยู่ที่ 3,000นะคะ ลูกค้าอ่ะ 3,000 ถูกมากลูกค้าท่านใด ต้องการก็รีบ นี่นะคะ มาดูใกล้ๆเป็นไงคะ นี่ไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะลูกค้าไม้ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ เป็นไม้แบบ ลายน้ำที่ค่อนข้าง จะสมบูรณ์มากๆนะลูกค้าค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็สวยนะคะ แข็งแรงอยู่เลยนะคะ ลูกค้านะคะ 3,000จะได้ตั้งแต่ นี่เลยนะคะทั้งนี่คือ ระเบียงบ้านนะคะ ลูกค้าแล้วก็บันไดนะคะ ลูกค้าบันได แล้วก็อันนี้อีก เป็นไม้รวมอีก2แผ่นนะคะ ลูกค้าไม้รวมยาว6เมตรนะคะนี่นะคะ เป็นไม้ลายน้ำ ยาว6เมตรไปนู่นเลยนะคะ2แผ่นนะคะ แล้วก็ไม้สัก นี่นะคะ อีก2แผ่นตรง จะเว้าตรงเสานะคะ ลูกค้านะคะ อีก2แผ่นคือยาว3เมตร3เมตรนะคะ แล้วก็ ยาว6เมตรอยู่แผ่นหนึ่งนะคะ ลูกค้านะยาว6เมตรอยู่แผ่นหนึ่งนะคะสำหรับลายน้ำของไม้สักนะคะ ทั้งหมดนี่แหละค่ะลูกค้าทั้งหมดนี่เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไปนะคะ นี่นะคะ พร้อมบันไดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนิชานับให้เลยดีกว่าเนาะว่าจะได้กี่แผ่นเนาะลูกค้าเนาะง่ายดิอ่ะ ยาวๆ1 2 3 4นะคะ5นะคะ6อ่ะ6นะคะ6 6อันนี้นะคะ ลูกค้าข้างบนนะคะ6 7 8 9โอ้โหยาวหมดเลย6เมตร9 10นะคะ10ยาว10แล้วก็11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35แผ่นนะลูกค้านะ ทั้งหมดจะอยู่ที่35แผ่นนะคะลูกค้า โอเคแล้วก็พร้อมบันไดนะคะ ลูกค้านะ รีบทักมาเลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้หมดนี้ที่เห็นนี่นะคะ 3,000 บาทนะคะพร้อมบันไดโอเคนะคะขอบคุณมากๆค่ะลูกค้ารีบโทรหานิชานะคะ 0640071199 นะคะลูกค้า ไม้ชุดนี้สวยมากเลยนะคะลูกค้า ขอบคุณค่ะ